นมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเนาะเจริญพร พี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานเนาะ
ครับผม กับทีมงานสุภูสุคนนะแต่ว่ามามือนี้สัมผัสผู้เดียว มือนี้มาผู้เดียว
โอ้ มาผู้เดียวบ่
ผู้อื่นเพิ่นไปธุระเบิด
ไปไสเนาะคือบ่เห็นมาหลายมื้อแล้วน่ะ คือเงียบแท้
โอ้ไอผมค่าอย่างอยู่ครับอาจารย์พอดี
อืม
FC เพิ่นโทรมาเพิ่นลังคนเพิ่นก็อยากขายรถจังซี่
อืม
ลังคนเพิ่นก็อยากขายที่
อืม
ลังคนเพิ่นมีรถห้างบ่ได้ใช้ รถห้างรถเก่ารถขี่บ่ได้ผู้ละลังคนน่ะ
อืม
หรือว่าลังคนมีรถขี่ได้อยู่เอาสมมุติว่าเพิ่นสิเอาไปขาย ไปเทิร์นจังซี่นะมันได้ราคาบ่สมจังซี่เพิ่นก็เลยบอกว่าโอ๊ยหาผู้ซื้อให้แน่นะบุญพารวยว่าซั่น เดี๋ยวนี้ก็กำลังยากขายรถซอยเพิ่นแน่ขายที่ซอยเพิ่นแน่ ผู้ใดขายก็ขายไปแน่แล้ว มอไซค์ห้างก็มีเอามอไซค์ห้างจอดไว้มีแต่โค้งจังซี่เขาเจ้าอยากขาย
สามล้อก็รับอยู่บ่
สามล้อ สามล้อก็ขายเพิ่นโทรมาก็ได้ขายให้เพิ่นคือจังซี่นะผมเอาไอ้นั่นมาผมสมมุติว่าเพิ่นถ่ายรูปมาให้เห็นบ่
อ๋อ อืม
ผมก็เอามาลงเพจ เอามาลงเพจเอามาลงช่อง คนเห็นในช่องเห็นในเพจโอ้อยากได้เว้ยอยากเอา มาไว้ถ้าใส่ถ้าสอยขี่ล้นท่งลงท่ามลังเทียรถลังคันยังใหม่ๆอยู่น่ะ
เอาจังซี่ขอฝากนำแหน่ฝากจักเรื่องได้บ่
อาจารย์คาสิขายกันบ่
บ่สิฝากจังซี่อัน ผู้ใดมีอันลูกหลานจังซี่นะ
ครับ
จบป.6 จังซี่นะ
เอา
อยากมาเรียนต่อจังซี่อยากบวชเรียนจังซี่นะ
โอ
หรือ้ว่าอายุหลายๆก็ได้หรือว่า ติดเหล้าติดยาจังซี่ก็มาได้จังซี่นะ
โอ้หมายถึงว่า คันมาหาอาจารย์นี่ผู้ที่พิษวานติดยางที่เก่ามาบำบัดให้พร้อม
บำบัดให้พร้อมแล้วก็ให้เรียนนำ
โอ้ติดยาติดอิหยังก็แล้วแต่คือ
แม่น
ยาเสพติดทุกอย่าง
จ้ะ
เอามาบวชน้ำอาจารย์ได้เสียค่าใช้จ่ายอย่างบ่ครับอาจารย์ครับผม
อันนี้บ่ได้เสียดอก
ไม่ได้เสีย
บ่ได้เสียดอกเฮาก็สินั่นละผู้เพิ่น
ใจบุญสุนทาน
ใจบุญสุนทานเพิ่นก็ มาบวชให้คือเก่าหั่นล่ะเนาะ
โอ้เพิ่นก็อนุโมทนาไอ้ผ้าไตผ้าเตยมาบวช
จ้ะ จ้ะ
เนาะอาจารย์การทำหน้าที่แบบนั้นโอ้นี่สาเหตุนี่ตัวนี่พระอยู่วัดถึงหลายนี่จังว่าผมว่าพระ อยู่วัดว่าหลายครั้งแน่แท้สนอกผมว่า
บ่เขาเจ้าก็
เมื่อจังไหน
จังซี่ล่ะเพิ่นก็มาแล้วคน เพิ่นก็ ติดเหล้าแหน่หยังแหน่จังซี่นะ
ครับ
เฮาก็มา บำบัดเอารักษาเอา แล้วก็ให้เรียนนำให้เรียนพร้อม
ให้เรียนพร้อม เรียนฟรี
เรียนฟรี
โอ้ฮอดปริญญาพุ่นบ่อาจารย์
ฮอดม .6 ปริญญาเดี๋ยวค่อยว่ากันคันสมองดีก็จั่งสิส่งต่อจั่งซี้
ฮอดม.6 โอ้ครับผมเอา อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเนาะครับที่ผู้ใดมีญาติพี่น้องลูกหลาน
ที่ว่าดื้อๆจังซี่นะจบป.6 มาดื้อๆจังซี่บ่อยากเรียนจังซี่เอามาฝากได้เนาะ
ครับผม มาบวช
หรื อติดต่อโยมพี่บุญพารวยก็ได้เนาะ
ครับผมเอามาบวชวันเถอะเนาะอาจารย์เนาะ
เอามาบวช บวชเรียน
ครับผม
เรียนก็เรียนอยู่หนองคายเฮานี่เนาะ
ครับผม
แต่ว่าเว้าถึงเรื่องโอ้คันที่เว้าแล้ว ที่อยู่หนองคายเพิ่นก็มีอยู่เด้
ที่อยู่หนองคาย
แม่น
เขาเจ้าอยากขายจังหวะ
เขาเจ้าอยากขายอยู่
โอ้นี่จังซี่ล่ะเนี่ยคือจังซี่ล่ะ
แต่
ไอ้พวกเพิ่นอยากขายที่แน่ ผู้เพิ่นอยากขายทุกอย่างนะบ่ว่าสิเป็นที่บ่ว่าสิเป็นรถรถห้างรถดีรถใหม่คันไปขายหม้องอื่นบ่ได้ราคาบุญพารวยจัดให้
แม่น
ครับผมกะความหมายก็คือ คน500,000 600,000นี่ล่ะที่แชร์ๆกันออกไปอยู่ในช่องอยู่ในกลุ่มเฮานี่ล่ะ
แม่น
เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าอยากได้ก็บอกต่อๆกันไปจังซี่นะ
ต่อๆกันอันนี้ที่ตัวนี้ก็งามนี่คัน เพิ่นได้ฟังเนาะนายทุนใหญ่ๆเนาะถือว่าอยากเฮ็ดโรงแรมก็ได้อยู่ในหนองคายเด้น่ะ
ยกกันให้ใจกลางหนองคาย
อยู่หนองคายอยู่ใกล้ๆอิหยังก็เขาเอิ้น
เมกะโฮม
เมกะโฮมเนี่ย
โอ้เพิ่นมาฝากอาจารย์ให้หาคนซื้อให้แน่สิบ่
จ้ะประมาณไร่กว่าๆนี่ล่ะไร่นิดๆไร่7ตารางวา
โอ้รายนิดๆโอ้คือความหมายรายละเอียดจังไหนก็โทรติดต่อโทรถามกับอาจารย์
ถามแล้วก็ถามกับอาจารย์หรือกับ โยมพิบูลก็ได้
ครับผมครับโอเคโอเคครับผมเดี๋ยว
เนาะ เพื่อมีเศรษฐีเพิ่นอยากสร้างเฮ็ดบ้านขายจังซี่เนาะ
ครับผมครับเอา
เพราะว่า
ด้านห้อง
โอ้ให้ว่าใจกลางเมืองหนองคายเลยเด้อพ่อพี่น้องเดี๋ยวนี้แห่งสะพานไทยลาวกำลังสิเฮ็ดขึ้นใหม่อีก
อยู่ใกล้ๆสะพานไทยลาวนำ
บ่อยู่ติดความบ่อาจารย์
ก็บ่ติดดอกบ่ถึงก็
2 กิโล
เขามาเฮ็ดเป็นโกดังเฮ็ดเป็นโรงงานก็ได้หม้องหั้นก็ได้
ครับผม
คันถนนซอดก็สิซอดหม้อง หยังก็ต่อทะเบียนเขาเอิ้นหยังก็
ขนส่ง
ขนส่ง
ขนส่งครับขนส่ง
อยู่ใกล้ๆขนส่ง
ครับผม เอา
ทะลุศูนย์ราชการได้ครับ
ก็ถือว่า อันนี้ก็ สำหรับผู้กำลังหาที่หาทางเนาะอยากทำธุรกิจอีหยังกะติดต่อมาครับพ่อแม่พี่น้องครับผม สำหรับ ผู้ใด ที่ต้องการขาย
แม่
จังเสียต้องการขายก็ติดต่อมาทางเฮาได้คือกัน
ได้คือกันจ้ะ
ผู้ใดต้องการขายบ่ว่าสิเป็น บ้าน ที่ดิน จังซี่บ่อาจารย์
จ้ะบ้านที่ดิน
ครับผมหลังจากที่อาจารย์มาสวดขายให้แล้วเนาะอาจารย์ยังบริการ หาคนขายให้พร้อม
แม่
หาคนซื้อให้พร้อม
หาคนซื้อ
ครับผม
นั่นล่ะก็สิได้ช่วยกันตั่วเนาะกับโยมพิบูลก็ได้เนาะ
ครับผม โอ้ก็ซอยกันไปนะอาจารย์ แต่บัดนี้ เมื่อนี้ประเด็นสำคัญบ่อยู่นี่มาเอาตัวเลข3ตัวกับอาจารย์เนี่ยตัวเลข
เอาจังซี่3โตน่ะมันอยู่ในหั่นล่ะแต่ว่ามันเปลี่ยนบัดน่ะ
ฮะเอาเปลี่ยนจังไหนอาจารย์
มันน่ะหมุนติ้วขึ้นมาอีกบัดน่ะ
หมุนติ้วแนวไหนว่าอธิบายสู่ฟังหน่อยอาจารย์
มันหมุนแค่เลข9เป็นเลข6เท่านั้น
คือว่าคือพัดลมจะหมุนติ้วๆอยู่กัน
นี่ล่ะ
หมุน
หมุน มันกลับ
ที่แรกอาจารย์ให้มา098เนี่ยบ่
แม่น
บัดนี้เลข9หมุนบ่บัดนี้
หมุน
หมุนเป็น6บ่
หมุนเป็น6
0หมุนนำบ่อาจารย์
0บ่หมุนดิหมุนยังไงก็เป็น0คือเก่า
<laughs>
นี่น่ะ
อาจารย์เขียนไว้แล้วตัวนี้เนาะเอาเดี๋ยวสิโชว์ให้
เขียนไว้แล้วจ้ะ
FC เบิ่ง เดี๋ยวโชว์เลขจังกัน อ้าวนี่นะ ฤาษีอยู่บ่ล่ะอาจารย์มื้อนี้
ฤาษีบ่
ครับ
ว่าอยู่ห้องลุมพุ่นแล้วเพิ่นบ่ออกดอกเพิ่นเลี้ยงยุงอยู่ตัว
บ่โอ้เพิ่นให้ว่า ตอนนี้นี่ยุ่งอดอยากปากแห้งเพิ่นก็เลยลงไปนั่งอยู่พุ่นเพราะให้ยุ่งได้อิ่มหนำสำราญติดตังได้บุญเติมกัน
พุ่นแล้ว จังซั่นแหละ
นี่ครับพ่อพี่น้องครับงวดวันที่1มิถุนายน2566ครับผม ที่มาตอนแรกนะครับอาจารย์เพิ่นก็ให้มา098โดยที่เลข8ย้อน4นะครับอยู่ตรงกับเลข8มีย้อนมาเลข4ส่วนเลขล่างกับ82นี่คือยังบ่เปลี่ยนแปลงเนาะอาจารย์เนาะ
บ่เปลี่ยนจ้ะบ่เปลี่ยน
ครับผมแต่ว่าจ่อมือจ่อเว้นเลาะมือสิออกคุณอาจารย์ก็สิมี เสื้อไผ่อีกที่หนึ่งอาจารย์ก็สิไปนั่งอีกที่หนึ่งเฮาก็ค่อยถ้าฟังตัวเลขที่อาจารย์เน้นย้ำให้ว่าสิเป็นตัวใด ส่วน หลังจากที่ฟังคำเว้าคำจาอาจารย์ แล้วนะครับฟังนิมิตเล่าแล้ว อาจารย์เพิ่นก็บอกว่า สิหมุน6ว่าซั่นสิหมุน9เป็น6ว่าซั่นแต่ว่าอาจารย์ซับตำแหน่งให้ไหมก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือสิเป็น608
608
เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
คันเป็นไปได้คือสิน่าจะเป็น608แต่ว่ากะพ่อพี่น้องก็ใส่ วิจารณญาณเอา ชื่นชอบลักษณะใดกะพินิจพิจารณาเอา ครับผม ลองเบิ่งครับถ้าจะมีโอกาสได้โชคได้ชัยกับอาจารย์วัดป่านะครับอันนี้ก็ฝาก ฮอดฝากถึงเด้อพ่อพี่น้องครับผม ช่วงนี้ผมกับบ่ได้ ใครออกสัมภาษณ์ปานใดเพราะว่าเนื่องจากว่าติดภารกิจหลายอย่างเพราะว่าสิเป็นFC ผู้เพิ่นอยาก ขายของขายรถขายล่าขายบ้านขายที่ ขายบ้านบ้านพร้อมที่ดินขายที่จังสิครับผมหรือว่าขายรถ ที่ใส่อยู่อยากขาย สิไปซื้อขั้นใหม่บ่ฮื้อจังไดหรือว่าเฮาเอาไปทาง ไปจัดไฟแนนซ์หรือว่าเฮาสิเอาไปขายจังซี่ จะกับเตี้ยนจังซี่ยันบ่ได้ราคานะครับผมก็มีทางเลือกของพ่อพี่น้อง FC ที่ อยากติดต่อขายบ่ว่าสิเป็นยี่ห้อใดอิหยังจังไดก็อย่าครับผมให้ติดต่อมาเด้อพ่อพี่น้องครับผมติดต่อกับ บุญพารวยมานะครับ เดี๋ยวผมสิลงเบอร์โทรถิ่มไปพ่อพี่น้องก็โทรมาทุกสิ่งทุกอย่างขายได้พ่อพี่น้อง รถเนี่ยรถเก่ารถห้างว่าแม่นว่ารถขี่ได้อย่างเดียวรถขี่บ่ได้ก็เฮาอยากขายก็ขายให้คือกัน ทางช่องก็ สามารถที่ เอาไปลงเพจแล้วก็หาผู้ซื้อให้เจ้า
รถเก่าๆเพิ่นก็เอาอยู่ต่อ
หัวเก่าไม่เอาเบิดครับผม
รถแล่น รถแล่นบ่ได้เพิ่นก็เอา
เอาเบิดครับ
ขอแต่ว่าบอกแล้วก็เพิ่นสิมาแล่นเอาเลยลากเอาเลย
ครับผมนั่นล่ะเปลี่ยนจังซั่นว่าพี่น้องอยากขายอยากได้ราคาจังไดก็โทรมา เว้ามาคุยมาถามกันเบิ่งครับผมในส่วนตัวเลขก็มีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจังไดจอมือจอเว้นก็สิ มาสอบถามอาจารย์อีกที่นึงว่าตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงจังใด ในลักษณะจังใด อาจารย์สิเน้นตัวใดมีเปลี่ยนแปลงอีกบ่สิหมุนอีกบ่ ระหว่าง6กับ9นี่คือตัวใดสิมาแจมมาแซมในกรณีจังไดนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่า8ย่อน4นะพ่อพี่น้องนะ8ย่อน4ตัว4เนี่ย สิมาเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับเลข0เลข9เลข8หรือเปล่า ครับผมกับพี่นิจพิจารณาเอาเด้อครับผมผู้หมุนอยู่บางกอก ผู้บอกอยู่ภาคอีสานฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมีความเปลี่ยนไปได้ ฉะนั้นแล้วทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผมสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เฮ็ดบุญ สร้างศาลาปฏิบัติธรรมโดยการที่มุงหลังคาเฮ็ดบุญมุงหลังคาครับอาจารย์นะครับก็มีผู้โทรมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ได้ว่า โอนจตุปัจจัยไปทางอาจารย์ละเด้อนะแต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่าให้แจ้งรายชื่อรายนามเนี่ย แจ้งมาทั้งช่องนะครับ แจ้งมาทั้งหาบุญพารวยพี่ละหรือว่าทีมงานสุขูสุคนแจ้งมาครับผมว่าเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลอนุโมทนาบุญไปเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อว่าจังไดเพิ่นก็สิเอาไล่ซื้อ มาสวดเปิดดวง เปิดโชคเปิดชัยผู้บ่ถือเลขจักเที่ยก็ลองมาสวดมาเปิดเบิ่ง ผู้ที่หาการหางานอยู่ยังบ่ได้การได้งานก็ลองมาเปิดเบิ่ง มาเปิดดวงเบิ่งครับผมโดยการส่งไล่ซื้อไล่น้ำมาละมาอาจารย์เพิ่นก็ดีสวดให้ ก็ดีแนวนึงก็เป็นเสริมดวงเสริมบารมีเป็นเสริมสิริมงคลให้ครับเจ้าของความ
แต่ว่าช่างมันบอกไป สั่งแล้วดิ
เพิ่นเอ้าสร้างเพิ่นบอกไปสร้างสังกะสีแล้วบ่อาจารย์
แม่นก็เลย
ไปสร้างอลูซิ่งแล้ว
แม่นก็เลยโจเพิ่นไว้
เอ้า
ว่า
สร้างเพิ่นบอกไปสร้างแล้ว
ไปสั่งแล้วมื้อนี้
เอาเขาก็สร้างมา2แผ่นก่อนก็ได้ตัวเงินมันมีซ้ำนั่นเนาะอาจารย์
เขาสิมาให้เฮาบ่ล่ะ
มา
2แผ่น
2แผ่นมุ่งไปเท่าละหน่อยอาจารย์
เจ้าล้านเขามาวัดพร้อมมื้อนี้
โอ้เขาเจ้ามาวัดบ่
แม่นเขาเจ้าสิมาวัดความ
โอ้เมื่อนี้สิออกไป
แม่น
เส้นก่อนบ่ได้บ่อาจารย์
อุ้ย เพิ่นใช้เส้นอยู่ว่า
ครับผมจัก2 พรรษา3 พรรษาค่อยผ่อนไปบ่ได้บ่อาจารย์
คันลึงกับเพิ่นก็สิเพราะอันนั้นอยู่อันนี้บ่ลึงกับเพิ่นแล้วเฮ็ดจังได
โอ้
แต่ว่าเพิ่นก็บอกไปสั่งแล้วเดี๋ยวนี้ก็ว่า
มันมีเท่าใดเฮาก็สั่งเท่านั้นค่อยเฮ็ดไปอาจารย์เฮาก็เฮ็ดจังไดเฮาบ่มีเงินเนาะ
ก็เลยโยไว้อยู่นี่บอกว่าโอ้ย เดี๋ยวเฮ็ดให้มันแล้วก่อนหมู่เจ้า เดี๋ยวมันสำเร็จก่อนเดี๋ยวจังไปสั่งก็ได้ดอกว่า
ครับผม
โยเพิ่นไว้นะ
หลังคาสิเบิดงบหลายปานใดล่ะครับอาจารย์ครับ
สิว่าเป็นแสนอยู่ว่า
หลังคาน่ะแสนสิพอบ่อาจารย์
จังว่าอยู่แสนสิพอบ่บุ
เอาได้ซ้ำใดก็ค่อยเฮ็ดไปซ้ำนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
เอาที่แน่ๆนี่ให้ได้มุงซะก่อนนี่ศาลาปฏิบัติธรรมนี่คันบ่ได้มุงนี่เหล็กนี่แดงกึ่งครึ่งเลยล่ะเพราะว่าเขานาฝนนี่ฝนห้ำมานี่ให้ว่าโอ้ยดูบ่ได้ บัดนี้ก็มีแต่สิรื้อหลังคาลงมาหาเหล็กใหม่มาออกใส่บัดนี้คันสนิมกินแล้ว
คงจะเสียหลายต่อเนาะ
เสียหลายต่อแล้วอาจารย์เนาะงั้นแล้วบ่อืดดอกผู้ใจบุญสุนท่านผู้เพิ่นมี ใจใส่ศรัทธากับทั้งวัดทั้งว่าถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ คนเฮา หลายคนที่เพิ่นเฮ็ดบุญโดยส่วนมากเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดสังฆทงสังฆทานไปซื้อ
โอ้แต่ว่ามีอันนั้นตัวมีผู้โทรมาอยู่
โอกาสที่เฮาที่ อันใดอาจารย์ โทรมา
คุณแม่อิหยังก็สิว่าเราซื้อเหล็กอะซอยอยู่ตลอดคุณแม่อิหยังก็เจนตนาอิหยังก็
โอ้จินตนาครับผม
แม่น
คุณแม่จินตนาเล่าซอยหลังคามาอีกบ่
แม่น เราซอยเราบอกว่าไปสั่งเราเด้อพาลูกว่าซั่น
ครับ
เดี๋ยวแม่ช่วย50,000 บาท
โอ
วางสิ้ล่ะ
นั่น50,000ก็ได้หลายแผ่นเติบอยู่นี่มันธรรมดาดินั่น
ได้ล่ะ วางซั่นล่ะ
โอ
ก็เล้ยว่ารอว่าพอได้เติมกันจักหน่อยแล้วก็สิไปซื้อเทื่อมันเป็นแสนกว่าจังซี่นะ
โอ้รอสมทบให้ว่าเอาง่ายๆว่าเฮามีต้นทุนอยู่แล้ว5-6 หมื่นแล้วเดี๋ยวตอนนี้
แม่น
โอ้สาธุเด้อคุณแม่จินตนาคันว่าเลี้ยงบุญว่าซั่น ยกมือที่ดีโลดดิเดี๋ยวนี้
รู้จักเราอยู่บ่
ฮู้จักมันตัวเนาะ
โอ้
ผมไปวัดใดก็ได้แม่จินตนานี่แหล้วเพิ่นก็ซอยวัดนั่นแน่วัดนี่แน่เพิ่นเฮ็ดสู่วัดเด้เพิ่นซอยให้ว่าเพิ่นโอ้เป็นแต่ได้บุญเป็นแต่ได้ทานของเพิ่นอีหลี สู้ตายคันว่าสร้างเล่าก็ได้
งวดนั้นก็บอกเราวิ่งศูนย์อยู่ วิ่งศูนย์เบิดมีแล้วเด้อโยมแม่ว่าซั่นน่ะ
บ่ ถือว่าหั่นออกมามีศูนย์บ่หั่น
แล้วว่าเราบ่มักศูนย์น่ะ
บ่โอ้ยมันก็แล้วกันแล้วเนาะให้ศูนย์บ่ซื้อศูนย์เนาะ เอาฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็สิ ลงเบอร์โทรไว้นะครับพ่อพี่น้องกะผู้ใด อยากร่วมมุ่งศาลาปฏิบัติธรรมกับอาจารย์วัดป่าช้าบ้านจอมศรีกะ ครับผมกะติดต่อมาได้เด้อพ่อพี่น้องครับผมใกล้สิสำเร็จเต็มที่แล้วละเหลือแต่มุงหลังคาคันมุงหลังคาแล้วก็คือที่ส่วนอื่นกะ
ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ
ส่วนพื้นส่วนหยังก็ค่อยเฮ็ดไปได้
ค่อยๆเฮ็ดไปบ่ต้องฟ้าวแล้วบัดนี้
ครับผมบ่ต้องฟ้าวแล้วเฮาก็ค่อยเฮ็ดไป บุญกฐินปีนึงก็ค่อยเฮ็ดเที่ยนึงก็ได้จังซั่นเนาะ
แม่ จ้ะ
วันนี้รบกวนอาจารย์เท่านี้นะครับกินเวลาไป15นาทีแล้วครับผม
15แล้วบ่
ครับ15แล้วครับ
โอ้อย่าลืมทีเด้อทีอยู่หนองคายเด้อ
เป็นตะอ้อ ที่อยู่หนองคายโอ้ขายซอยเพิ่นแน่สิเนาะ
จ้ะ สาธุ ซอยเพิ่นนำแน่จังซี่นะเนาะ
ครับผมโอ้อ้าวครับผมครับ
สาธุเด้อสาธุ FC สุขุสุคนเนาะ
ครับผม
ขออนุโมทนาบุญได้ที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้เนาะ
ครับ
สุขุสุคนก็ขอให้มีแต่ความเจริญ
ครับ
ธุรกิจก็ขอให้เจริญการงานก็ขอให้เจริญให้ร่างกายแข็งแรงสุขุสุคนด้วยเด้อ
สาธ
สาธุ
ุ